เดี๋ยวเราไปเข้าข่าวกันนะฮะก็อย่างที่แซวกันไปเนาะมีการแซวกันไปว่าArknights ได้รางวัลนะครับแต่มันเป็นรางวัลที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นรางวัลที่เล็กน้อยมากนะฮะขี้เล็บยังไม่ถึงเลยนะครับครึ่งหนึ่งของขี้เล็บยังไม่ถึงเลยนะฮะThe Best of Google Play Game on PC นะครับก็เอาจริงๆคือมันเป็นผลมาจากว่าเผื่อใครยังไม่รู้ซึ่งผมไม่เคยได้บอกเนาะGoogle Play PC อะครับ Google Play เวอร์ชันคอมอ่ะมัน ของเกม Arknights ครับมันมีส่วนลดมันมีส่วนลดผมจำไม่ได้ว่าส่วนลดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อแพ็กเกจรายเดือน ฟรีเลยเพราะว่าแพ็กเกจรายเดือนอ่ะมันต่ำกว่าส่วนลดที่ว่านั่นเฉพาะครั้งแรกนะสำหรับArknights PC เท่านั้นนะครับจริงๆผมว่าผมจะทำแหละแต่ว่า มันบอกว่าผมต้องอัปเดต Windows ผมก็เลยกูไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวจบข่าวนี้ไปเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอีกอันนึงก็คือจะเป็นนะนี่นะครับเป็นปฏิทินของ Golden Grow เดี๋ยวผมเปิดแบบเต็มให้นะครับเป็นปฏิทินของน้อง Golden Go นะครับประจำเดือนธันวาคมนะเป็นน้องในเวอร์ชันไอ้นี่ด้วยนะเวอร์ชัน skin เวอร์ชัน skin ที่เป็น skin 18 เพชรของน้องนะครับ skin แจกของขวัญของน้องนั่นแหละนะฮะก็ใครสนใจนะครับใคร ชอบน้องก็ไปโหลดมาไว้ได้นะครับนี่ที่หน้าของ X ของตัว Arknights เลยนะครับอ่ะกูลืมอีกแล้วนะฮะ เปิดเผื่อไว้เลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยข่าวเล่าทำไมนะฮะกูลืมอีกแล้วลืมทุกทีเลยไม่ชินเพิ่งจะทำช่วงนี้แรกๆนะครับเลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ โอเคไปข่าวเซิร์ฟจีนกันนะครับในส่วนของเซิร์ฟจีนตอนนี้แน่นอนว่า IS4 ก็มีในส่วนของรายเดือนเหมือนกันนะครับและ เรื่องของเดือนธันวาก็คือเรื่องของมูมูของเราเรื่องของตัวมิวซิสนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของ IS4 เดือนธันวาคมในของในเซิร์ฟจีนนะซึ่งอันนี้ผมพอจะเดาได้นะครับเพราะว่ามันมีเกริ่นถึงคร่าวๆในโลนเทรลเนี่ยแหละนะฮะว่าตัวของมูมูเนี่ยคือเหมือนมีการติดต่อกับแผนกสืบสวนวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ได้เรื่องของที่อยู่ตัวของเผ่าเอลฟ์ที่อยู่ทางตอนเหนือของซามี่นะครับอยู่ในเขต ธุรกันดารเลยเขตห่างไกลผู้คนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเนื้อเรื่องในส่วนที่ตัวของมูมูเป็นการลงรายละเอียดในส่วนของมูมูที่เดินทางไปยังไอหมู่บ้านเผ่าเอลฟ์ที่น่าจะอยู่น่าจะนะเพราะผมยังไม่ชัวร์นะครับต้องรอดูรายละเอียดอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆมันยังไม่ลงรายละเอียดมากนักรู้แค่ว่าทางเหนือมันมีอยู่มีเผ่าของนางเหลืออยู่เล็กน้อยนิดน้อยเล็กน้อยมากๆนะครับประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องรายเดือนต่อไปก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟ global แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ถ้าหากว่าผมไปเปิดเจอแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เดี๋ยวผมจะหยิบมาคุยในบางช่วงนะครับแล้วก็เลเวลจะเพิ่มไปที่125เนาะพร้อมด้วย เฟอร์นิเจอร์แม่งเลย เฟอร์นิเจอร์มึงน่ากลัวมากอะ <laughs> เราเห็น ไอ้ portal ประตูมิติที่อยู่ทางเหนือใช่ไหมมึงเอาประตูมิติที่อยู่ทางเหนือมาย่อส่วนเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเอามาให้กูใส่ไหมในฐาน ตอนกูเปิดใช้เนี่ยแม่งกูจะไม่ทะลุไปที่ไหนใช่ไหมกูจะไม่ทะลุไปทารอส2ใช่ไหมกูถามจริงโอเคนะครับอันนี้เฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วก็นี่จุดน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับนี่อย่างที่ผมบอกไปว่า IS4 มีการแจก skin 2 skin ซึ่ง skin แรกเป็น skin ของไทฟอน เป็น skin ของไทฟอนนะครับอันนี้เป็น skin ที่2 skin ของ Santalla และอันนี้ผมย้ำอีกทีนึงทั้งไทฟอนและทั้ง Santalla อยู่ตู้เดียวกันนะครับก็คือตู้ของอีเวนต์ของน้องไทฟอนเลยแต่ไม่ใช่ L2D นะครับเป็น skin ธรรมดานะเป็น skin ธรรมดาเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างด้วยนะครับก็อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ของ IS4 ของประจำเดือนธันวาของเซิร์ฟจีนนะครับของเซิร์ฟเราก็รอยาวๆเลยฮะรอกันยาวๆเลยเพราะ IS3 เลยยังไม่จบเรามาดูกันในส่วนของ skin ของ Santalla นี่ skin ของ Santalla นะครับเจ๊ ตามคำโปรยเลยก็คือดูเหมือนว่าเจ๊จะไปพักผ่อน เจ๊เลือกที่จะไปพักผ่อนทางใต้นะครับในพื้นที่ที่ ไม่ได้หนาวเย็นมากนะฮะน้ำแข็งไม่ปกคลุมเพราะฉะนั้นเจ๊ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเขาเรียกว่านะใส่ชุดหนาๆใส่ชุดกันหนาวเสมออีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเจ๊ชุดเจ๊ก็จะเป็นชุดสบายๆเอาไว้รับเขาเรียกอะไรนะรับแดดทางใต้รับแสงแดดรับความอบอุ่นทางไอทะเลแดนใต้นะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยครับคือผมอยากเป็นแมวของเจ๊ <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงอยากเป็นแมวนะครับนี่อยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเจ๊นอกจากเจ๊จะเป็นแมวแล้วเจ๊ยังพาแมวติดตัวไปด้วยนะครับ ดี แล้วก็อันนี้นี่ เห็นไหม นี่ตบเบาะมานั่งข้างๆด้วย เนี่ย แต่ผมอยากเป็นแมวของเจ๊มากเลยไปนอนหนุนตักเจ๊แกนี่เป็นแอนิเมชันนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นแอนิเมชันตอนลงนะครับนี่มีการควงมีการควงด้วยนะจ๊ะนี่ แล้วก็อันนี้เป็น skill 2นะครับนี่สวยงาม สวยงามมาก แม้ว่า skill 2จะเป็นแบบสุ่มนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้นะฮะแล้วก็ เอฟเฟกต์สวยงามนะครับ ตกใส่หัวตัวเองด้วยนะประเด็นเลย <laughs> ก็อันนี้เป็น skin แจกนะครับย้ำอีกทีว่าเป็น skin แจกนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่สามารถเปิดได้เจ Santalla ในตู้ของน้องไทฟอนนะครับคุณได้ skin นี้มาคุณได้ใช้แน่นอนนะฮะหรือคุณไม่ได้ตัวของเจ๊มาแต่คุณได้ skin แน่นอนเอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเป็น skin แจกเนาะทุกคนได้เหมือนกันหมดนะครับ เรามากันที่ในส่วนของข้อมูลของอีเวนต์เที่ยวเคลียร์แหลกของเรานะฮะที่เพิ่งจะมากันวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับก็เริ่มด้วย skin ของ Tsukinogi ก่อน skin แบบว่า โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นรายละเอียดของ skin นะอันนี้เป็นตัวของ SD นะครับก็ดูเจ๊ดูมีความเขาเรียกกันนะดูมีความ elegant บวกความตะมุตะมินิดๆหน่อยๆนะฮะ ตามคำโปรยนะครับเดี๋ยวผมโฆษณานิดนึงนะฮะโฆษณาด้วยนะครับเพราะว่า คุณไม้แกเหมือนเดิมนะครับแกก็แปลคำโปรยของ skin เอาไว้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้ในส่วนของ X ของคุณไม้นะฮะของคุณไม้ลอสันของเรานะครับ ในส่วนของ skin นี้ก็คำโปรยไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือเหมือน คือคำโปรยมันบอกว่ามันเป็นชุดเขาเรียกอะไรนะชุดออกงานของเจ๊แกเขาเรียกอะไรนะชุดออกงานปาร์ตี้ชุดออกงานปาร์ตี้ของเจ๊แกอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการชวนเราเต้นรำด้วยแล้วก็มีการพูดถึงในส่วนของเรื่องของการเต้นรำว่า เราเต้นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เต้นกับเจ๊แกไปเลยเพราะว่าเจ๊ไม่ชอบการเต้นรำที่มันเป็นแบบแผนแบบ step ที่แน่นอนเนี่ยครับคือเจ๊แกอยากเต้นไปเรื่อยๆเพื่อความสนุกมากกว่าซึ่งอันนี้มันจะไปโยงกันกับในส่วนของ โปรไฟล์ที่ผมเคยพูดไปถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเคยพูดถึงเจ๊แกนานแล้วนะครับว่า เจ๊แกมีความสามารถในด้านการเต้นรำที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะในหลากหลายรูปแบบนะฮะ แล้วก็มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการเต้นคังงูระด้วยนะครับแต่ว่าเจ๊แกไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงด้วยอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมจำได้นะเพราะว่าโอ้โหพูดไว้หลายเดือนแล้วนานมากนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น เมื่อกี้คร่าวๆนะฮะก็รายละเอียดไปอ่านดูได้ของคุณไม้นะครับผมโพสต์ไว้แล้วนะในส่วนของชุมชนแล้วก็อันนี้เป็นแอนิเมชันลงแอนิเมชันในส่วนของ gameplay นะครับนี่แล้วก็อันนี้นะฮะกระจายแสงนะครับ แสงสว่างนะฮะโอเคนะครับอันนี้เป็นแอนิเมชันแล้วก็อันนี้เป็นไอ้เมื่อกี้นี้ skill หนึ่งเนาะนี่ skill หนึ่งนะครับ skill ที่สามารถเปิดล่องหนได้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเปิดตัวที่พังเปิดตัวที่มีล่องเปิดมอนที่ล่องหนได้ไหมเงยเปิดมอนที่ล่องหนได้นะครับอันนี้ก็อันนี้เป็น skill 2นะฮะเอฟเฟกสวยอยู่เอฟเฟกสวยอยู่นะครับใครอยากได้ก็เตรียมเพชรไว้พร้อมนะครับก็18เพชรนะจ๊ะ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีการปล่อยเขาเรียกว่าข้อมูลของตัวละครแจกออกมาแล้วนะครับก็คือลุงฮาร์ลอดนะฮะนี่ลุงฮาร์ลอดนะครับ เหมือนเดิมนะฮะคุณไมค์แกก็แปลเนื้อหาคร่าวๆไว้แล้วนะครับนี่สามารถเข้าไปดูกันได้นะใน X ของคุณไมค์นะครับก็ ลองสังเกตดูนะนี่คุณลองสังเกตดูนะครับนี่เห็นไหม ลุงแกถึงจะเห็นแบบว่ายิ้มเขาเรียกกันนะเห็นเฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้นแต่ขาแกเป็นขาเทียมข้างหนึ่งนะครับแต่ไปเล่นไปนะเนี่ยคือสมแล้วที่เป็นเขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าแกเป็นทหารเก่าหรือเปล่าหรือแบบประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่พวกขุนนางเขาก็มีความเกี่ยวข้องกับทางทหารกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วหลังจากที่เราลองไปดูที่โปรไฟล์นะครับลุงแกเนี่ยมา มีความเกี่ยวข้องกับคำสั่งของ The Duke Caster เพราะว่า ในโปรไฟล์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าจดหมายถึงตัวของลุงฮาร์ลอดของเรานะครับว่าตัวของ ลุงฮาร์ลอดเนี่ยเหมือนจะทำงานพลาดเกี่ยวกับการที่ไปควบคุมการค้าของไอเคียแลกเหมือนว่าอย่างที่บอกครับลุง เหมือนจะทำพลาดอะไรบางอย่าง แล้วมันมีผลทำให้ คาซิเมียเข้ามาแทรกแซง เข้ามาแทรกแซงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่กับเคียร์แลกแล้วก็วิกตอเรียเท่านั้น มันยังมีคาซิเมียมาด้วย มีคาซิเมียมาพัวพันเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอีเวนต์นี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าทำไมคาซิเมียถึงได้มาโผล่ที่นี่ด้วย ถึงได้เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามามีผล ในเรื่องของตัวเนื้อเรื่องนี้ด้วยแถมทำให้งานของลุงแกเสียด้วยนะครับ มีการแซวเล็กน้อยด้วยนะครับว่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวไม่ใช่แซวดิต้องบอกว่า The Caster เหมือนเหน็บแนมประมาณว่าไอ้ฉันนึกไอ้อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ไปแค่แบบว่าเที่ยวดื่มเที่ยวเล่นแล้วก็หนีเมียไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างน้อยคุณก็ไปทำงานจริงๆเพราะว่าข้อมูลที่คุณส่งมาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์อะไรประมาณนี้นะฮะก็ เป็นการบอกในๆว่าลุงแกมีครอบครัวมีเมียอยู่นะครับมีลูกไหมไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือมีเมียนะฮะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ไอการที่ ลุงแกเนี่ยมาเป็นโอเปอเรเตอร์ให้กับโรดไอแลนด์เนี่ยก็เพราะว่าเดยุคแคสเตอร์เป็นคนบอกว่าเนี่ยเห็นว่านายเนี่ยมี ชอบที่จะไปดูแลพวกลูกน้องของตัวเองคอยรักษาบาดแผลของลูกน้องตัวเองใช่ไหมนายไม่ลองไปดูงานกับทางโรดไอแลนด์หน่อยล่ะอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนของเดยุคแคสเตอร์แม่งมาอีกแล้วนะครับ มาไม่ใช่ตัวแทนนี่ต้องบอกว่ามาเพราะว่าเดยุคแคสเตอร์เพราะฉะนั้นไอ ให้รู้ไว้เลยว่าข้อมูลที่ถึงหูแกเนี่ยไปถึงหูเดยุคแคสเตอร์แน่นอนนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องคร่าวๆของ คุณลุงฮาร์ลอดของเรานะครับในนี้เมื่อกี้นี้เรื่องของความสามารถเรื่องของเรื่องราวไปแล้วก็ ลุงเป็นหมอทั้งในเนื้อเรื่องแล้วก็ใน gameplay นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกลุงเป็นสาย Wandering สาย Wandering มันก็คือสายฮิวธาตุนั่นเองเพราะฉะนั้นในเนื้อเรื่องลุงก็เป็นหมอ ใน gameplay ลุงก็เป็นหมอเช่นกันอันนี้คนนี้พูดได้เต็มปากนะครับว่าหน้ากูเหมือนหมอเพราะว่ากูเป็นหมอจริงๆเป็นแพทย์สนามเป็นแพทย์สนามนะครับแล้วอันนี้เป็น art E2 นี่อันนี้เป็น art E2 นะครับนี่ เห็นป่ะ หล่อเท่คุณทำไปเล่นไปเนี่ยหล่อเท่นะเว้ยไอ้ข้างหลังเนี่ยเป็นเดอะไม่ใช่ข้างหลังกูเอาข้างบนก่อนเลยเนี่ยเอาข้างบนก่อนเลยเนี่ย <laughs> แมวตัวเบิ่มเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนว่าเป็น The Shard ไม่น่าจะเป็น The Shard เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเกี่ยวข้องลุงเกี่ยวข้องกับวิกตอเรียเนาะอาจจะเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกของ The Shard นะครับแต่ประเด็นคือไอ้ข้างหลังตรงนี้ไม่รู้คืออะไรไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับลุงยังไงไว้เพราะว่ามันเป็นเหมือนต้นไม้แล้วลุงก็เดินเดินอยู่บนเส้นทางอะไรสักอย่างนะครับก็เดี๋ยวต้องไปรอดูเนื้อเรื่องลุงอีกทีว่าเนื้อเรื่องลุงมัน เป็นมายังไงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่เราเห็นกันคือ Art E2 มันก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของเนื้อเรื่องของตัวละครอยู่แล้วนะฮะนี่แล้วก็เพิ่งจะนึกออกนี่กองทัพวิกตอเรียเห็นไหม โอเคนะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของแอนิเมชันนี่แอนิเมชัน เห็นไหม นี่ดีดหมวกด้วยดีดหมวกด้วยแป๊บนึง แล้วก็อันนี้เป็นแอนิเมชันลงนะครับ ก็เรื่องของความสามารถนะฮะคุณคิงแกลงความสามารถเอาไว้แล้วนะครับ นี่ปะเข้าไปดูกันได้ในกลุ่ม Arknights Thailand นะครับ กลุ่มสังคมไทยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือความสามารถของลุงแกเป็นสาย Wandering Medic เพราะฉะนั้นลุงแกก็สามารถฮิวธาตุให้กับเพื่อนได้ฮิวรักษาความเสียหายธาตุให้กับเพื่อนได้นะครับ ในส่วนของ talent ง่ายๆครับผมก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับความเสียหายธาตุมากกว่า 50%ภายในระยะโจมตีนะครับจะได้รับความเสียหายธาตุลดลงก็คือลดความเสียหายธาตุถ้าหากว่าได้รับมากเกินไปนะฮะมากกว่า 50%ก็คือลดลงไปเลย แต่ยังไม่เห็นเปอร์เซ็นต์นะว่าลดลงเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็น talent ง่ายๆtalent ง่ายๆ สะดวกสบายนะครับสกิล1เพิ่มพลังโจมตีฮิวแรงขึ้นไม่มีอะไรมากสกิล2เพิ่มความเร็วในการโจมตีฮิวเร็วขึ้นนะฮะและจะฮิวเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับความเสียหายธาตุมากที่สุดก่อนถือว่าดีตรงกับตัวสายนะครับตรงกับ priority ของสายนะฮะเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับความเสียหายธาตุมากกว่า 50%จะได้รับการฟื้นฟูธาตุเพิ่มเติม อันนี้กำลังคิดอยู่ว่ามันอาจจะคล้ายๆกันกับสกิล2ของวอลฟารีน ไอ้สกิล1ดิขอโทษอาจจะคล้ายๆสกิล1ของวอลฟารีนที่ สกิล1วอลฟารีนกับสกิล2ของกาเวียลมั้งถ้าจำไม่ผิดที่มันลักษณะคล้ายกันก็คือถ้าฮิวไปมันจะมีการ regen หรือมีการฮิวเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ฮิวไปเป็นการผลตกค้างของการฮิวอะครับฮิวไปแล้วฮิวไปหนึ่งจึกแต่มันก็จะมีแบบฮิวเรื่อยๆขึ้นมาต่อวิอีกอะไรประมาณนี้ อันเนี้ยลักษณะน่าจะคล้ายๆกันก็คือ มีแต่ไม่น่าจะเป็นต่อวิน่าจะมีการแบบว่าฮิวรักษาความเสียหายธาตุเพิ่มเติมขึ้นมาเลย อาจจะปกติแบบลดไป1/4ของหลอดก็แบบเพิ่มเป็น2ใน3ไอ1ใน3ของหลอดอะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเท่าที่ดูตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นทั้ง talent และ skill ที่ง่ายๆง่ายๆสมเป็นตัวแจกนะครับ แต่เนี่ยหลังจากที่ดูตรงนี้แล้วเนี่ยคือ เป็นอีกหนึ่งตัวแจกสาย Wandering ที่ skill ง่ายๆ talent ง่ายๆ ใช้งานแบบง่ายๆนะฮะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแล้วคุณไม่มี มัลเบอรี่ หรือคุณยังไม่มีแต้มอะไรนะ คุณยังไม่มีแต้มไปแลกฮันนี่เบอรี่หรือแบบแลกฮันนี่เบอรี่มาแล้วแต่ยังไม่มีมัลเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ลุงได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าหากว่าคุณมีหมอแกะถ้าในอนาคตเพราะว่ายังไงหมอแกะต้องมาก่อนอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าในอนาคตถ้าหากว่าคุณไม่สามารถเปิดหมอแกะได้อย่างเงี้ยครับเปิดหมอแกะไม่ได้เพชรหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
先輩。
คุณก็ใช้ฮาร์ลอดไปเลยก็ได้ใช้ฮาร์ลอดคู่กับฮันนี่เบอรี่ก็ได้ เพราะฮันนี่เบอรี่ก็ยังคงเป็นตัวฮิวธาตุที่ดีอยู่เสมอนะครับน้องสามารถฮิวได้มากกว่า1เป้าหมายด้วย แล้วก็ได้ลุงมาช่วยด้วยลุงมาช่วยในเรื่องของการลดการโดน damage ธาตุด้วยนะครับแม้ว่าลุงจะฮิวเป้าเดียวก็ตามนะก็น่าสนใจครับน่าสนใจเป็นตัวแจกที่น่าสนใจนะฮะ5ดาวด้วย แต่ถ้าใครที่มีหมอแกะแล้วก็ไม่ต้องปั้นเพิ่มก็ได้นะครับ
先輩。
หมอแกะมันแทบจะแทนทุกตัวในสายนี้ <laughs> มันแทบจะแทนทุกตัวในสายนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพูดถึงด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตพูดถึงด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนถามแน่นอนในส่วนของ Event Under Tide Rerun นะฮะ ผมไปลองเช็คดูแล้วนะครับ แล้วก็ให้คนรู้จักช่วยเช็คดูแล้วก็คือ Under Tide Rerun เนี่ยจะมาตอน Pitch Out มานะครับ มาตอน Pitch Out มานะครับ ไม่ได้มาตอนอันไอเรือโง่ rerun นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ คือผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รอคุณแม่กราเดียใครที่รอคุณแม่กราเดียแจกนะครับ ก็ รอตอนที่ Pitch Out มานะครับ ตัวของ Under Tide จะมีRecord Restore ซึ่งก็คือจะมีรางวัลแจกของอีเวนต์ซึ่งรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นคุณแม่กราเดียนะครับอันนี้สำหรับใครที่รออยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้